ซูมเข้าไปโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เหรอ
ครับพ่อเอก
สุดยอดเลย โอ้โหพระเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกภาษาญี่ปุ่นด้วยนี่อีคืออีคือ
เอาเนี่ยของฝากเจ้าจากญี่ปุ่นจากพี่รันนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
ครับพี่รัน
สวัสดีครับ บอสสวัสดีครับผม
โอ้โหบอสสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไป
ไปหลายคน
โอ้ยข่อยข่อยเลี้ยนรัดหน้ารัดหลังเจ้าทัวร์แล้วเนี่ยเพื่อน
แม่กินทอดขอบคุณนะครับ ของของพ่อโดนจัดให้เต็มแม็กเลยครับผม
ของฝากเหรอ
มีชุดกระต่ายหมูกระต่ายพี่เข็มจัดให้เต็ม
ไปเลยเขาถึงญี่ปุ่นมาเพิ่งท
รอบหน้าไปไม่ดียุโรป
ำนี่นะครับมา
บอก ได้ขี้เลยดิ
ใช่หรอ
ชื่นมื่นมากนะครับ
เออ
หลบทางนะครับเข้าริมของเราเข้าริมของเราเข้าริม
ไปเข้าไปทั้งคุณกันบอก
ไปขวามือก็ได้ไปขวามือไปขวามือไปขวามือ โอเคแล้วเข้ามาที่ก่อนครับแล้วหลบทางถอยถอยเข้าไปหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ เป็นไงสนุกไหม
ถอยเข้าไปหน่อยนะ
เก็บที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาได้ด้วย
เอฟ ซี พี่เข็มนะครับ
สุดยอดจริง
แม่มันนี่พี่น้อง สวัสดีครับพี่เข็ม
ๆโอ้ยสวัสดีครับผม
นี่นี่นะครับแม่แม่ปานเดี๋ยวผมถามพี่เข็มให้
ครับ
พี่เข็มมีเมียน้อยแท้วะ ได้พี่เข็มตอบนะครับ
มีดอกประกาศมีดอกเป็นวงแม่ปัง ขอบคุณหลายๆครับ แล้วไปยังไง
เดี๋ยวพี่เข็มรอหนูตรงนี้ก่อนนะหนูนั่งแท็กซี่แปลวก่อน
ไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไหนเนี่ยครับมวนบ็อก
เดี๋ยวไปหา อันนี้อันนี้ที่ช่องอะไรนะครับ
ช่องเสียอาร์ม เจ โอ วัน ครับฝากช่องแม่พญาด้วยนะครับ
เสียอาร์มช่องพุ่งมากเลยนะ ปีนี้มีแต่คนถามปีนี้เสียอาร์มอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเหรอ
ครับผม
ป้าถือว่าสิบเจ็ดสิบแปด
ไปปะจ๊ะ ไปว่องรถแห่ไปบ่ รถแห่ไป
ไป
เขาเอารถแห่ให้เรา
เอารถแห่ไป แท็กไหนโอเค
ขอยัง
อยากได้อยากได้ใครอยากให้
อยากได้ใคร
ก็น่าจะไปเส้นเดิมรอเบิ้ง
ไปเด้อนางเอกหน่อยไปเด้อ
เอาโอเคอันนี้อันนี้ทำทำการบ้านเลย โดนสั่งไปแล้ว เราก็ถึงถึงที่นี่เลย หรือจะรอลิฟต์ตรงนี้ใกล้ๆ
เปียกบดมือ
ขึ้นได้หมด
พี่พี่
คือมันต้องขึ้นไปสองชั้นตอนนี้ชั้นสองลิฟต์มันจะไปไม่หมดมันก็ต้องรอใช่แต่ถ้าขึ้นนี้ก็วนขึ้นชั้นสี่ วนไปด้วยกัน
เป็นไรพี่น้อง สวัสดีครับพ่อเอก เป็นจังไดม่วนบ่ ม่วน ครับ เนี่ยสวัสดีครับผม นี่น้องเพิร์น โอ้ ฟาดพี่น้องคนไหม ไป น้องลำเพลินไปเลยครับผม ไปเลยจ้าไปเลย มาซอเออถือ
สุดทางเลื่อนไม่ค่อยกดลงแล้วกระดาน
นี่พี่น้อง
แต่ว่าซอยจนเพิ่นจนซื้อไป
นี่
ตัวนั้นฝากไว้อยู่ในกระเป๋า
น้องเบิ้ง นี่บุญอ่ะ หกหกสี่สามสวยไหม โอเคครับผม หอดแล้ว
กระเป๋าออกไปข้างนอกเลย
พร้อมผู้ไหน ว่า
ท่านไหนครับ ท่านท่านท่านไหนท่านเดียวครับ
อะไรแม่
เราข้างนี้ก่อน
แม่ค่ะรถจะมาทำไปทาง
เขาก็ลงมา
แม่เขาส่งเราแล้วเขาบอก แม่จะรถคันไหน
ยูยูโน่เสียนุ่นยูโน่เสียนุ่น
เสียนนท์
อีลาอีลา เดี๋ยว อีลา เดี๋ยวรอบหน้าต้องเฮ็ดเสือ สอง เอ็กซ์ แอล น้ำดิ
แม่
เบื้องจากเสียอามแล้ว
ต้องใส่
ยังมาแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนดูสามล้านอ่ะตอนเนี้ย สองหมื่นที่อ่ะ ใช่คนดูสามล้าน
ได้ยินเขาว่าเข้าห้องน้ำอยู่ก็รีบออกมาลุงยิงยับเลยน่ะ
ใช่ เป้ามาเลย
ไปนอนครับต่อครับต่อ
เอ็มไปไหนแล้ว
ครับผมเลยล่ะ
พี่น้องครับ ถึงขนาด รถแล้วพี่น้องพอกันเหมือนแรกพอกันเหมือนแรกพิซซ่ารังสิตนะครับผม
ครับ
เรา แชร์วิดีโอให้ในเบียร์จะไปถ่ายรูป กดให้แน่ขึ้นหน่อยไหม เออจะไปถ่ายรูปน้อง ไปเป็นไทยกันเป็นไทย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณค่ะ